Richmanshop no หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Teamfight Tactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Teamfight Tactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BeeChilling ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกม Teamfight Tactics Set สิบ ครับ โดยคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนะนำ comp ลับ Seraphine ร้องเพลงเผาครับ ซึ่งความเก่งของ Seraphine ในที่นี้นะครับ นั่นก็คือการที่เมื่อเป็น headliner นะครับ จะสามารถใช้ skill ได้แรงมากๆ แถมยังมี heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนั่นเองครับ จึงเป็น comp ที่เราสามารถเล่นได้ในกรณีที่ออก Seraphine headliner ไม่จำเป็นต้องเล่นไปหาอาริแบกแล้วนะครับ comp นี้ถือว่าเป็น comp ที่ทางเลือกอีกทางเลือกนึงแถมยังเก่งมากๆด้วยครับ ในส่วนของ comp นี้นะครับเราก็จะเล่นเป็น เจ็ด เค ดี เอ ครับ ตามปกติเลยเหมือน comp อาริ เค ดี เอ ที่ผมได้มีการแนะนำไปแล้วนะครับทำคลิปสรุปวิธีการเล่นไปแล้ว ถ้าใครอยากไปดูนะครับก็สามารถกดไปดูได้ที่ตัวไอบนขวามือได้เลยนะครับ ซึ่ง Seraphine พอเป็น headliner แล้วก็เป็น super fan แบบนี้นะครับ ก็จะมีไอเทมเสริมขึ้นมาคือลาบาดอนครับ เราหาไอเทมอีก สอง ชิ้นนั่นก็คือโชจินกับโมเรโลนั่นเองแค่นี้ Seraphine ของเราเนี่ยก็จะเก่งมากๆเลยครับ ส่วนไอเทมที่เหลือเนี่ยผมแนะนำให้ทำไอเทมแท้งเป็นหลักนะ ให้มีโกะให้ครบก่อนครับ แล้วก็ใส่ไอเทม หนึ่ง ชิ้นให้กับเอ็กโคเพื่อจะได้เปิดบิงทำให้ Ekko เนี่ยมี heal ในตัวเองเรื่อยๆ ส่วน carry รองก็แล้วแต่ว่าเราจะมีของ เอ ดี หรือ เอ พี นะครับ ถ้าเป็นของ เอ ดี ก็ให้อากาลิ ถ้าเป็นของ เอ พี ก็ให้อาริครับ ซึ่งความเก่งของนี้เนี่ยจากที่ผมไปเล่นมานะครับ ติด top four ทุกครั้งเลยครับ ไม่ว่าจะเล่นเป็น เจ็ด เค ดี เอ หรือจะเป็นแบบไม่ได้ เจ็ด เค ดี เอ ห้า Spell Weaver แบบนี้ก็สามารถติด top four ได้แล้วนะครับ ซึ่งภายในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปในส่วนของการเล่นที่ไม่ใช่ เจ็ด เค ดี เอ นั่นเอง ซึ่งก็สามารถทำให้เราติด top four ได้อยู่นะครับ ผมเลยเอาคลิปนี้มาฝาก แต่ก่อนที่เราจะไปดูกัน ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิป comp ลับ TFT Set สิบ แบบนี้อีกนะครับ ถ้ากดแล้วเราไปดูต่อกันได้เลยครับ บอกรีเว่นเก่งเดี๋ยวก็มีแชทบอกรีเว่นกากจะตายเล่นทำไมอีกเหรอ ถ้าถ้า opener มาเป็น แปด บิตอะตั้งแต่ต้นเกมยังไงก็เก่งนะ พี่ว่ารีเว่นอะมันต้องมีหนึ่งตัวที่จำเป็นมากๆก็คือเคทลิน ตัว damage ที่ช่วยในการที่ถ้าเรา position พลาดไปก็จะอู้เล่นลุงฮีโร่วันนี้แกนไหมครับน่าจะฮะเจ็ดร้อยแต้มครับ วันนี้เอาแกน วันนี้ S นะครับ rank TFT พอจบ season ได้อะไรไหมครับ ได้ emote เดอๆอันนึงครับ <laughs> emote มาร์แกนมาร์ challenger ครับ มันจะแบบต่างกันแบบกระแจ้งหนึ่งอ่ะ เออ ไม่เฉยๆอ่ะ เออ ไม่ไม่แบบ ให้อะไรดีกว่านี้ไม่ได้หรอวะเนี่ยลุย ถ้าไม่มัวโยนนะเที่ยงเที่ยงชอบโยนบางทีเราเล่นแล้วเราก็เบื่อครับ แล้วก็โยนมั่งจริงๆมันแกนนานแล้วแหละนะ แต่ว่าบางทีก็อยากโยนล็อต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 นี่เห็นเป็นลาบาดอนก่อนเลยนะ พี ดี เอ เกมอะเนี่ย Seraphine รีโลบ้างเว้ยเมื่อกี้เห็นเขาเล่นอยากเล่นมั่งมา Seraphine รีโล อุ้ย Seraphine รีโลปะหลอมๆเห็นเขาเล่นก็อยากได้เล่นมั่ง ซูเปอร์แฟนไป Seraphine รีโลทุกคน <laughs> ได้ความสะใจครับเล่นเอามันใช่จีบีแรงนะจะได้มีกำลังใจเล่นเออ น่าจะให้หน่อยปกติของช่องนี้ตอนเช้าเข้ม top four ตลอดพอเที่ยงปั๊บพลังเริ่มหายใจข้าวปลาไม่กินเลยดิ กันบูดคู่กันเบด เดี๋ยวมึงกี่ item เนี่ย อู้ครูแผกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้ไม่ทัน เติร์ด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  เติร์ดเติร์ด แต่มันควรซูเปอร์แฟนตรงนี้มากกว่า spell อะอัพไม่ได้ดิโอ้ยอยากอัพเวลพี่ลงซูเปอร์แฟนอะชนะได้ป่ะคนหนึ่ง ไททันอะ โอ้ยใครแล้วกูเจอครูแพ็กโอเคได้อยู่ ไปครับ Seraphine รีโลฮะตอนนี้ เล่นกูไปอะความแปลกๆชอบใจ อือไอ้ ไงนี่ไงนี่ไงครูแพ็กเหรอ เอ้ยอย่าโยกไม่ไงครูแพ็กเหรอ ครูแพ็กเหรอครูแพ็ก นี่ไงครูแพ็กแพ้ด้วยไอ้เหี้ยครูแพ็กแตกวะเนี่ย วิ่งมาแล้วน้อง
Fans are the reason I sing.
มาครับ Seraphine รีโลดีป่ะโชจินลาบาดอนโมริโลอ่ามีฮามาสีแสงแล้วอ่ะ โชจินลาบาดอนโมริโลนะครับ สวัสดีทุกคนนะคะ item drop เยอะมากใช่ใช่ ที เอฟ ควรใส่อะไรบ้างครับสวัสดี เอ็ม เจ นะครับเอ่อโชจินอาร์คแองกันเบดครับ ลาบาดอนก็ได้นะ กันกันเบดบวกหนึ่งโชจินแน่นอนครับถ้าโชจินไม่มีก็พวก เลดบัฟโมเรโลได้อยู่นะ ดู L แพ็กมันมัน หรือว่าจะเอาจิ้มเลือดตัวเองสักอันเออขอไม่ไหวหรือไม่ทันเช้าเช้า เขากดอัพเจ็ดไม่ได้เลยตอนนี้สงสารคนเมื่อกี้เออที่อีกตาเดียวขึ้นมาช่วยด้วยได้เลยมาเลย เข้าดิสเลยเอาจริงไหมเนี่ย เอาจริงไหมเนี่ยพี่ช่วยได้นะ เอาจริงหรือเปล่าเอาจริงหรือเปล่ามันไม่ขายอยู่แล้วอะ พี่แกล้งครูแพกเหรอคะไม่แกล้งขอโทษ ขอโทษนะ <laughs> มันไอ้นี่มันเก่งอะเดทุกคน แต่จะนูไปอีกอันนึงจะได้ตีเร็วๆเพิ่มอีกกี่เปอร์เซ็นต์วะลืมแล้ว นี่ไงสิ ตีเขาให้ไง เอ๊ะ ใครไหวกันลิเลียตรงนี้ไม่มีอยู่แล้ว โอ้ย ไอหนูนะ เอ๊บนี่โคตรแรง เดี๋ยวแล้วมึงไม่ตีตัวนั้นนะมึงไปตีเสาทำไม โอ้กูเลยจะเชื่อ เอ๊บอัพอุ๊บ เดี๋ยวโลน ใจยื้อ ดาบเนาะดาบล็อต ดาบล็อตเอ่อโมเนโลซัมติงวะ ดาบดีสุดดาบไปแล้วลาบาดอนได้อยู่ ไม่ก็ของแท้งเลยเธอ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  ใครไหวไปก่อนเลยอ่ะ
Don't make me hurt you.
มา Seraphine รีโล เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า เขาเล่นป่ะเนี่ย ถ้าเล่นผมจะได้หนี หนีไปเล่นอาลีดิ ถ้าหนีก็ต้องหนีไปเล่นอาลีปะ ใครไหวกับลิเลียตรงนี้ไม่มีอยู่แล้ว ปึ๊บ เล่นเปล่าวะเนี่ย เหมือนจะเล่นด้วยนะผมรู้สึกได้เหรอแต่ดูก่อนว่าเขาอัพเวลอะไรยังไงนะ
I like it here.
อีคอนได้ไหมตรงนี้ ห้า เค ดี เอ ได้สเปลเซนติเนลบวกชีฟลาบัดดอนเล่นเปล่าวะเนี่ยผมว่าเล่นแน่เลยว่ะลักกี้โกฟเหรอ ไม่มั่นใจเลยละไม่มั่นใจเลยไม่ขายอยู่แล้วปะ ไม่เล่นครับอ้าว ขอบ thank you เอาอยู่ใน thank you <laughs> เดี๋ยวอยู่ในนี่เหรออยู่ใน <laughs> อยู่ใน stream เหรอโอเคโอเคไม่เล่นเนี่ยพี่เล่นนะโอเคขอบคุณครับ <laughs> ผมว่าแปลกๆหนูหายไปไหนหมดเอาผมจะโลกเอา เอาดีโอเค แล้วแต่ถ้าให้พี่ช่วยก็บอกนะ <laughs> น่ารักอุเอ้าแพ้โดนตัด streak โอ้โหตัด streak กันเองอ่ะ bro มาพี่เล่นเองโอเค แอมเติมกูไม่เอาละ
Come on, you. Let's
คุยผ่าน stream เอออยู่อ๋อนี่ไงมาแล้วนี่ไง กดเจอแล้วเข้ามาดูครับโอเคโอเค พี่ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เล่น Seraphine รีโล ผมก็เพิ่งมาไปเมื่อกี้เองไอดีเกือบไม่รอดเล่นกับเพื่อนแต่เพื่อนไม่ขึ้นตามมาช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยแล้วซีโร่บอกว่าเออ โค้ชโชว์ใน stream เลยเหรอได้อยู่นะถ้าใครอยากให้โค้ชนะครับชิวๆอยู่นะ โอ้ยตัวอะไรมันออกมาเนี่ย bro แพ้มาแล้วนี่ โอ้โหตัวออกโคตรเยอะน่าเล่นว่ะเดี๋ยวนะผมไม่เล่นนะ เดี๋ยวเล่น Seraphine นะผมรัก Seraphine ไม่อยากเล่น แต้มเติมไม่เอาแล้วไป Seraphine รีโล ตัดสตรีเขาหน่อย คิดบอร์ดแป๊บ สวัสดีทุกคนนะครับแป๊บนึงนะขอเล่นก่อน ไม่ได้เลยนี่เล่นคือไปเล่นนี่แล้วอ่ะ
Can't stand still when the beat's kicking.
ถ้าไม่ออกทำไงวะเนี่ย ทำ ทำใจ <laughs> ถ้าไม่ออกทำไงวะเนี่ยทำใจดิตาหน้ามาเจ็ดให้ดูหน่อยได้ไหมครับสวัสดีอักชานะได้ครับสวัสดีทุกคนนะคุยผ่าน stream เลยเหรอแล้วเอสเรียกมาอย่างไรเออไม่เล่นอ่ะไอหนูไอหนูดีโล ซื้อพังขู่ไว้ ช่วยพี่โลหน่อยช่วยพี่โลสองคอหน่อยแล้วซีโร่ดีมากเลยที่เล่น Seraphine ช่วยช่วยกันนะ โอ้ย frontline ค่อยอ่ะสู แผ่ปะเนี่ย เอ๊บ ไอสัตว์นะมีโคตรเยอะ เอ๊บ เอาไอ้หนูเดี๋ยวนะบอร์ดเรามันคือบอร์ดเหรอวะ อันนี้คือลาบาดอนบวกหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นหาแค่โชจินกับโมเรโลพอหรือกันเบดก็ได้ ส่วน frontline ก็จะเป็นเหมือนเดิมเนาะก็คืออันนี้ใช่ไหม นิโก ต้องได้ spell ต้องได้ เค ดี ได้ เค ดี เอ อาจจะเก่งกว่าปะ ขาดใครวะ ห้าหรือเล่นห้าไปก่อนโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใช่ แนวตรงแนวแต้มนะกูเนี่ยใครกดเจ็บเนี่ยโอเคฟูแพ็ก เจ็บพี่ เออ ผมโดนเจมส์เจคอนเทสใช่เหรอเออว่ะคอนเทสทวินเทเลอร์คูแพ็กเหรอ เขาได้วิกด้วยดิ เอาจริงป่ะหยิบอันนี้ จี จี แล้วหยิบอาลีเนี่ยชิลแล้วเนี่ย เล่นอาลีปกติได้เลยนะแต่ว่าไม่เล่นเนี่ยล่ะใครจะเล่นอาลีเล่นเลยเขาเบื่อแล้วเขาจะไปเล่นตัวอื่นกันแน่ เฮ้ย กูเล่นก็ได้
Let's do it. Let's do it.
แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้นะจะตายไปกับ คนที่ไม่ได้เล่น Seraphine ขายหน่อย โอ้โดน ใครมันกดเจ็ดกันไม่หยุด โอ้ยโดนเต็มทุกบอร์ดนี่เราโยนแล้วนะทุกคนอันนี้คือโยนนะครับ แต้มเติมไม่เอาแล้วสวัสดีวีโก้นะครับวันนี้ครับอ้าสวัสดีค่ะเขาจะเล่นรีเวนซามิล่าก็ได้มาคอนเทนต์ผมสวยชิปเอา เขาเวกเซิร์ฟเวอร์
My fans are the reason I sing. I like it here. I just
เดี๋ยวมันสี่ตัวแล้วเดี๋ยวนะ ได้อยู่นะได้เล่นวันไหนวะในทีทีกูเนี่ยจะได้เล่นมาเนี่ย ตายห่าไปกับ Seraphine เนี่ยแหละอยากเล่นมาก <laughs> เออ ถ้าใครไม่ได้เลยมีอลิคุงช่วยหน่อยอลิ ลีลูก ถ้าเราเจ็บ เจ็บทุกตัวด้วยนะเจ็บแบบเจ็บทุกบอร์ดอะ เจ็บปวดทุกทาง ตายห่าแล้วคุณ โยน มาแล้วไม่ใช่
Let's dance.
ไม่ใช่หนู เฮ้ยมาแล้ว
Genres don't hold me back.
วันออฟ แต่จริงๆ เค ดี เอ เก่งกว่านะ ผมบอกผู้พัฒนาตรงนี้เลย
Another week at the top of the
โอ้ยอยากได้ไม่อยากได้บูบับอะ
Can't stand still when the beat
<laughs>
I like it here. I just might stay.
โซจินอาจจะเก่งกว่า มาและจ้า Seraphine นีโลตามคำเรียกร้อง แปะ แรงไหมเนี่ยเฮีย แรงไหมเนี่ยมึงเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ โอ้โดนพีซี อีกทีหนึ่งและ นี่ไงเราจุกไงจุกขึ้นมา <laughs> อะไรวะเนี่ยเอาไปไกลเลยโอ้ไปจะหลอกแอดดี้เป็นเรียวไอ้ดอกไม่ได้พี่โอ้จูดีแรงชิบหายแน่นอน โลนิดนึงนะ อย่าได้นิโกะสองครับ
Come on, you. Let's dance. Hope you like it rough.
อย่าได้นิโกะสองอะไร ใครๆเขาเล่นคอมแปลกๆอะทีทีเอ้ยกูแพ้เนี่ย ไปโลน เป็นหกมัน drop ไปเยอะเลยอ่ะใช้เล่นแค่สี่พอครับตอนนี้ รอเปลี่ยนเป็นคาทัดแป๊บนะพี่ได้ครับได้ นะเออเซนติเนลหกอาริไฮไปเลยความอื่นแรงกว่าไปเล่น เค ดี เอ โหดกว่ามากๆใช่ตอนไม่อยากเล่นออกมาจนเบื่อ ก็จะเล่นหมดตัวใช่ตัวอื่นมัน buff มาเอาเซนยืนไม่ไหวอาริ damage ตัวเดียวไม่ใช่หลักๆแล้ว damage มันไม่พอครับ แนวหลังอะ ยืนไม่ไหวอะ <coughs> เนี่ย comp แบบนี้เราจะแพ้เรา burst ไม่ตายปะ เรา burst แบบ burst ไม่ทันอ่ะเออคือมันไม่ได้ เค ดี เอ เจ็ดนี่แหละข้อสี่ ดิฟโกฟนะ priority tank มากกว่า ขึ้นเวลแล้วโลดาวครับมันก้าวไม่ได้มันเจ็ด เค ดี เอ ไม่ได้อยู่แล้วเจ็ด เค ดี เอ มันน่าจะเก่งมากแถวล่างยังตึงแถวหน้าอย่างเออใช่ Seraphine มากกว่าเซนห้า เอาคอมโหดอ่ะคอมโหดอ่ะ
Hear my song and dance in the moonlight.
คอมคอมคนโหดอ่ะ ยืนยังไงเนี่ยกูจะยืนยังไงเนี่ยยืนอย่างนี้เหรอคือต้องอัพเวลให้ได้ทุกคนพวกไอ้หนูดีโลมันไล่เราน้องอะดิจริงๆอะโลอยากให้อัพนิโก้มันไม่อัพอะดิทุกคนแต่เราไม่โลแล้วนะข้อเสียของเราคือ เอ โอ อี damage ครับทุกตัวมันต้องมากองที่ unit frontline แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต้องกองมากกว่านี้อ่ะเรามีฮามาสิบ frontline ยืนไม่ได้ปะนิดเดียวหมดโฟล์ปะเนี่ยนิโก้สามเอ็กโคสามมาชิลเลยคอมเราตัวต่อไปเราโอลาฟวีโลอยู่นะครับเล่นไปแล้วเล่นไปแล้วครับ ทูบิ๊กทูไฟคอมลับด้วยแล้วไม่ผมเอ็กโคผมตั้งแต่ stage สองครับอันนี้เรามีปัญหา lag frontline เฉยอะ Seraphine มันแบบมันแรงแต่ว่าถ้า frontline มันยืนไม่ได้มันก็ตุยเย่สิเห็นปะเอได้อยู่คือขึ้นไปแล้ว low hit พอละผมว่าผมที่หนึ่งได้นะถ้าผม low hit frontline เยอะๆครับลูลู
Another week at the top of the chart. Dog helping, I know. I like it. I just might stay.
Come at me.
Slow down. Go. Give me credit.
คอมอะไรนะกูเล่นคอมอะไรนะทำไมเทียหน้ากูส่งวะ <laughs> อีอย่างวะสูไม่รู้สองก็สองวู้งงดิกูก็งงเหมือนกันงงอะสู
Slow down. Go.
ไปรู้ไซเบอร์สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะเวลแข่งเกียร์สองเออก็มันออกอ่ะออกก็ต้องเล่น เนี่ยแล้วฟาไปใช่ไหมไม่หยุดฟาร์มต่อ ฟาร์ม ฟาร์มหน่อย ฟาร์มเข้าไป ไปโลน แผ่นใหม่ดีตรงไหนไม่ต้องรีบฟาร์มไม่แย่งเฮเลเนอร์กันแล้วเก็บอีคอนค่อยขึ้นใช่ใช่ใช่ ขึ้นเวลเหรอวะขึ้นเวลมั้งอยากได้เคนเน่นตัวใหม่เลย ฟาร์มไอเทมหน่อยพี่ เอ๊บ อะไรวะเนี่ยตัวนั้นมันมีสามฮอสได้ไงวะ ใครไหวไปก่อนเลยอะคียาน่า มาได้ไงไม่รู้ วิ่งขัดหมาเจ็บช่วยด้วยของแทงนะ วิ่งเคนเน่นตัวใหม่ ไอ้เหรอวะ เวลแปดคียาน่าสองรู้รู้เปลี่ยนไปใช่พี่เคยเจอเปล่าคียาน่าสามดาวเวลแปดนะก็จะไปเจอดิสกาเลนนะครับแผ่นนี้เขามีโลไหนจวดๆนะฮะ คอมนี้เลยครับ ตอนที่พี่เล่นอยู่เนี่ยนะครับ Seraphine รีโลเนี่ย จวดสุดละ ขึ้นเก้าไม่ได้วะ เงินน้อยเกิน เคียน่าตีผิดฝั่งนะ ผมว่าต้องโลอะ เฮ้ย Seraphine ลูกอึ๊บเก่งมาก หนูเก่งมากลูกเฮ้ย ได้เทมอะไร ไม่ก้าวนะเดี๋ยวผมโลนะครับ โอเค ไหวว่าไม่รู้มีอากาลีล้วงนะครับ ถามหน่อย ถามอีก วู้เฮียน่า วูดวูดวูด แปด มีเก้าป่ะแปดมีคนนี้คนเดียวคลิปคอมรับ Seraphine รีโลต้องมาแล้วครับใช่ <laughs> มาแล้วคอมรับ เฮียน่าสองอย่างโกงใช่ครับรู้เลยอ่ะได้มาก็แบบชิลแล้วอ่ะ อุ้ยผมโลนะอย่างนี้ ไม่ขึ้นเวลครับ
Rejoice! You are now part of the legend of Tiana. I've got a good feeling about this.
Hear my song and dance in the moonlight. Let's do it.
เอารู้จักหรือเปล่านี่ไง เฮียหน้า comeback อ่ะ
And now I wear the crown.
<laughs> พอมันทำ Seraphine จากเฮียหน้าแบกเออ
Let's do it. Okay.
อยู่ไหนนะ ตัวอะไรแบกนะครับหยุด <laughs> เอาแบ่งๆกันเล่นแต่คีน่าโดนเวก burst ตาย burst แรกเนี่ยเดินไปก่อนดูแอนิเมชัน burst แบะคีน่าไม่โดนโอเคโอ้โหตายแล้วฟอนล่ากูตายแล้ว โอ้ย เลือ เลือ ไอเวกโอ้ยโลก่อนจะโอ้โหตัวปลอมไม่ไหว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โดนดับไฟเดี๋ยวต้นลมโอเค top two ได้อยู่ครับโลแล้วกูโลแล้วใครจะอยู่ก็อยู่ไกลปู
My trainee days are long.
เมื่อไหร่จะได้ใช้ dupe ป่ะพี่อ๋อ dupe แคนเน่นมาละ ที่สองโอเคนะสำหรับ comp Seraphine รีโลเพียหน้าแบกอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย โอ้ไม่จะตายแล้วเดี๋ยวดู comp ขโมยของก่อน happy ครับ happy อู้ถ้ามีโกสามมาที่หนึ่งแน่นอนละ โอเค ที่สอง มา Seraphine รีโล แต่เคียหน้ามาช่วยชีวิตจริงๆมันเก่งนะทุกคนถ้าได้ เจ็ด เค ดี เอ นะครับมาครับ comp ลับครับ Seraphine